สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oracle of Time เราจะพาคุณเดินทางไปกับเรื่องเล่า วิดีโอ และแรงบันดาลใจ Oracle of Time ขอนำเสนอ สถานที่ต้องคำสาป คืนต้องห้ามที่โรงแรมเก่า ณ ใจกลางเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในภาคเหนือ มีโรงแรมเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอย่างเงียบงัน ภายนอกดูหรูหรา ดูเหมือนสถานที่สำหรับการพักผ่อนในฝัน แต่ถ้าคุณลองมองลึกเข้าไป หลังม่านหน้าต่างเหล่านั้น บางทีคุณอาจจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศบางอย่างที่แตกต่าง โรงแรมแห่งนี้เปิดให้บริการมานานนับสิบปี ผู้คนมากมายเดินเข้าออก แต่มีบางเสียงกระซิบในละแวกนี้ เขาว่ากันว่าที่นี่มีบางสิ่งที่ไม่ปกติ โดยเฉพาะห้องพักหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ห้องพักที่เหมือนจะธรรมดา แต่ทำไมถึงมีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย เกี่ยวกับแขกที่เคยพัก และทุกครั้งที่มีคนถามถึง เสียงกระซิบบางเบาก็จะวนเวียนอยู่เสมอว่า แขกที่เคยเข้าห้องนี้ ไม่เคยมีใครเช็คเอาท์ออกไปได้เลย คืนนี้ฉันจะพาคุณเดินเข้าไปในประตูบานนั้นด้วยกัน กล้าพอไหม ที่จะเผชิญหน้ากับความลับของห้อง สี่ศูนย์สี่ ห้องที่ใครๆ ก็อยากลืม แต่บางอย่างกลับไม่ยอมให้ใครลืม คุณเชื่อไหมคะ ว่าการเดินทางบางครั้ง พาเราไปพบกับบางสิ่งที่คาดไม่ถึง เมย์หญิงสาววัยสามสิบต้นๆ ที่เพิ่งลาออกจากงาน เธออยากหนีความวุ่นวายมาพักใจที่เมืองเหนือ ที่พักของเธอ คือโรงแรมเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายอดีต ดูเงียบสงบเหมาะกับการซ่อนตัวจากโลกภายนอก เช้าวันนั้นเมย์เช็คอินในช่วงหัวค่ำ พนักงานหญิงหน้าเคาน์เตอร์ ส่งยิ้มให้ด้วยแววตาเย็นชา ห้องพัก สี่ศูนย์สี่ ค่ะ แขกที่เคยพักก่อนหน้านี้ก็ชอบห้องนี้กันทุกคน เมย์หัวเราะกับตัวเอง พลางลากกระเป๋าขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ แต่พอเดินไปถึงทางเดินที่ไฟสลัวกว่าปกติ เธอรู้สึกเย็นวาบอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อเมย์ไขประตูเข้าไปในห้อง สี่ศูนย์สี่ สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความหรูหรา แต่เย็นยะเยือกแปลกประหลาด ราวกับมีใครบางคนแอบมองจากมุมมืดของห้อง เมย์บอกกับตัวเองว่าคิดมากไปเอง แล้วรีบอาบน้ำ เตรียมตัวเข้านอน แต่แล้วในความเงียบของค่ำคืนนั้น เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เธอค่อยๆ ลุกเดินไปดูผ่านตาแมว ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง เธอกลับไปที่เตียง แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้มาจากตู้เสื้อผ้า หัวใจเมย์เต้นแรง เธอหยิบมือถือใช้ไฟฉายส่อง เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า ข้างในมีเพียงเสื้อคลุมแขวนอยู่ แต่ทันทีที่เธอหันหลังกลับ ประตูตู้ค่อยๆปิดลงเอง พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยมากระทบโสตประสาท เมย์เริ่มหวาดกลัว คว้าโทรศัพท์หวังติดต่อพนักงาน แต่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่นิดเดียว ในความสับสน เธอเหลือบไปเห็นกระจกในห้องน้ำ และนั่นเอง ที่เงาสะท้อนของเธอกลับยิ้มให้ ทั้งที่ตัวเธอยืนนิ่ง ใบหน้าเฉยเมย ความหนาว ความกลัว และความรู้สึกไม่ปลอดภัย ก่อตัวขึ้นในใจเมย์อย่างเงียบงัน ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูกลับมาดังขึ้น หนักแน่นกว่าเดิม รัวซ้ำๆ เหมือนใครบางคนกำลังพยายามจะบุกเข้ามา เมย์รวบรวมความกล้าวิ่งไปเปิดประตูสุดแรงเกิด แต่หน้าห้องกลับว่างเปล่า เธอหันกลับมามองในห้อง พบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป เฟอร์นิเจอร์เก่าเต็มไปด้วยฝุ่นหนา ราวกับไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแสนนาน บนโต๊ะไม้เก่าๆ ข้างเตียง มีโน้ตปริศนาใบหนึ่งวางอยู่ ตัวอักษรเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ แขกทุกคนที่พักห้องนี้ ไม่เคยเช็คเอาท์ออกไปอีกเลย เมย์พยายามรวบรวมสติรีบวิ่งลงบันไดหวังจะหาคนช่วย แต่สิ่งที่เธอพบ กลับไม่ใช่ล็อบบี้ที่คุ้นตา โรงแรมทั้งหลังเงียบงัน มืดสนิท ไร้แสงไฟ ไร้เสียงผู้คนทุกอย่างเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน มีเพียงเงาของเธอที่ทอดยาวบนพื้น และความหนาวที่เกาะกุมใจ ยังไม่มีวันจาง ในความเงียบนั้น จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบา ลอยมากับสายลม เสียงนั้นเย็นเยียบ ราวกับเล็ดรอดออกมาจากผนังเก่าแก่ของโรงแรม คุณไม่ใช่แขกคนแรก และก็ไม่ใช่คนสุดท้าย เมย์ยืนนิ่ง ตัวสั่น คำถามในใจเธอไม่มีใครตอบ และในวินาทีนั้น เธอเริ่มเข้าใจว่าห้อง สี่ศูนย์สี่ อาจไม่ได้รอคอยให้ใครมาเช็คเอาท์ออกไป แต่กำลังรอ ให้ใครสักคนกลายเป็นเพื่อนร่วมชะตากับเธอ ที่นี่ตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากช่อง Oracle of Time ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ไปรู้จักความลับและตำนานที่ซ่อนอยู่ในทุกค่ำคืน คืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ